ไม่มีงานมีการทำเรื่องไงมาได้ทุกวัน
มีแต่พี่ให้ลูกน้องทำ
มาก็ต้องมาทำงานช่วยหนูไม่เหนื่อยหรือไง
พี่อยากช่วย ไม่อยากให้หนูเหนื่อย
แม่ค้าคะเคลียร์โน้ตซองม่วงกับซองฟ้าราคาเท่ากันไหมคะ
มันไม่มีป้ายราคาติดหรือไง
เออ แล้วมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ซองฟ้าผิวออร่าซองม่วงลดรอยดำหัดอ่านดูสมั่งไม่ใช่มีแต่ถาม เฮ้ย ทำไมยอดขายมันตกขนาดนี้เนี่ยชมพู่มานี่สิ
จ้าแม่
ตั้งแต่แกมาช่วยแม่ขายของยอดขายตกลงไปเยอะมากๆเลยแกทำอะไรอยู่
หนูก็ช่วยทำทุกอย่างแล้วนะแม่
ต่อไปแกต้องมายืนขายของเชียร์ลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้ยอดขายมันพุ่งกระฉูด วันๆก็แต่งตัวกระลี่กระล่ารู้จักแต่งตัวสวยๆให้เหมือนพี่แกหน่อยจะได้ดึงดูดลูกค้า
จ้าแม่
จ้าลูกสาวคนสวยของแม่จ้า บีเอ็มหรือลูกแม่กำลังดูดูช่วยอยู่นะฮะ หนูเลือกสีได้แล้วเหรอลูก โอเคโอเค จ้าเดี๋ยวแม่จองให้เลยนะจองจองเลยค่ะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเงินก็ไม่พอยอดขายก็ตก
พี่โจ๊กเกอร์ แม่พี่มีลูกกี่คนหรอ
มีห้าคนครับ
และแม่พี่รักลูกเท่ากันไหม
ไม่เป็นไรนะ หนูยังมีพี่อยู่ พี่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน อยากให้พี่ช่วยอะไรบอกได้นะ
ทำอะไรกันอะ โจ๊กเกอร์เธอก็มาหาน้องทุกวันเมื่อไหร่พ่อเธอจะมาคุยเรื่องแต่งงานกันสักที
พ่อก็ทำถามอยู่ครับ แต่ไม่ได้คุยกันจริงจัง
ควรจริงจังกันได้แล้วเธอก็มาหาน้องทุกวันจะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้าน
เดี๋ยวผมจะกลับไปคุยกับพ่อครับ
ดีบอกพ่อเธอด้วยนะลูกสาวคนเล็กของแม่ค่าดองต้องไม่น้อยหน้าใคร ชมพู่โจ๊กเกอร์เดือนนี้ไม่ให้คนละห้าพันบาทนะค่าแรง
ทำไมเดือนนี้ได้คนละห้าพันหรอแม่
หากค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนื่องจากค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟส่วนที่เหลือน่ะแม่โอนเงินเข้าบัญชีพี่แกหมดแล้วเอาไปให้เขาต่อยอดธุรกิจ
ชมพู่เหนื่อยไหม
หนูชินแล้วพี่
ย้ายไปอยู่บ้านพี่นะ พี่จะดูแลหนูเอง พี่ทนเห็นหนูเหนื่อยและถูกเอาเปรียบแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
หนูทิ้งแม่ไปไม่ได้หรอกพี่
ชมพู่เดี๋ยวพี่กลับไปดูงานที่บ้านแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ของเข้าเยอะ พี่จะไปดูลูกน้อง
พี่ต้องทากันแดดก่อนไปนะ กันแดดเคลียร์โน้ตทาหน้ากับทาตัว มาเดี๋ยวหนูทาให้
ขอบคุณนะ ดูแลพี่ดีทุกอย่างเลย
ชมพู่นั่งทำอะไรอยู่ทำไมไม่มาเติมของ
หนูกำลังลงสินค้าว่าจะขายออนไลน์
ขายออนไลน์
ใช่แม่ จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้น และยอดขายเราจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะ
อย่ามาไร้สาระอะไรอยู่นี่ไปไปเติมของไปปัดฝุ่น
ทดสอบสเต็งผ่านเรียบร้อยแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงการตรงนู้นกันปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ได้
ฮัลโหลแม่ หนูออกมาตรวจงานอยู่แม่ ตอนนี้ยุ่งอยู่ เดี๋ยวหนูโทรกลับนะ
เออเดี๋ยวลูกคือช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบาย
ไม่สบายก็ไปหาหมอสิ
แต่แม่อยากให้หนูกลับมาเยี่ยมแม่
ตอนนี้งานหนูยุ่งมาก หนูไม่มีเวลาเลย เดี๋ยวหนูโทรหาใหม่นะ
จ้าจ้าลูก
ไปะมิทีนไปดูหน้างานฝั่งนู้นกัน
แม่โทรมาเหรอ
อืมแม่ไม่สบายอ่ะ
แล้วไม่กลับไปเยี่ยมแม่เหรอ
ถ้ากลับไปแล้วงานล่ะ ตอนนี้งานเรากำลังรุ่งเลยนะ นี่มันคืออนาคตของเราสองคนเลยนะมิทีน
ก็จริง ตอนนี้เรากำลังเป็นวิศวกรดาวรุ่งอันดับหนึ่งของประเทศ
แน่นอนอยู่แล้วไปะไปกันเถอะ รู้ไหมว่าตอนนี้เราโดนฟ้องล้มละลาย เธอคิดจะทำยังไงต่อ
เพราะเธอแหละว่าแต่เราน้อยหน้าคนอื่นเลย เงินก็ใส่เปียงใส่ของมีแต่เมียนเนม
มันคนละเรื่อง เรื่องนี้มันผิดเพราะเธอที่เธอรับงานมักง่าย
แล้วจะให้ทำยังไงวะ
ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วเธอต้องคิดสิจะช่วยกันยังไงคิดสิคิดสิจะทำยังไง
คุณบ้าไปแล้วเหรอใส่ก่อนสมองไหนคิดก่อน
ถ้าย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่แต่งงานกับเธอไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว
ถ้าย้อนกลับไปได้ เราจะไม่แต่งงานกับเธอเลยอะยายผู้หญิงขี้วงการเดี๋ยวอะจะไปอยู่กับพ่อดีกว่า
เธอจะไปไหนนะมิทีนหยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะไอ้ผู้ชายแห่งซวย
พี่นิว พี่นิวมาได้ยังไง พี่รู้ไหมว่าแม่คิดถึงพี่มากเลยงานพี่ไม่ยุ่งแล้วเหรอ
แม่ล่ะ พี่อยากเจอแม่ แม่ แม่หนูจะกลับมาอยู่กับแม่แล้ว แม่อย่าเป็นอะไรนะ
เงินเงินของหนู แม่เก็บไว้ให้ในบัญชี แล้วร้านนี้ แม่ก็เซ็นยกให้หนูหมดแล้วนะ
หนูไม่เอาเงินแล้วแม่ หนูจะกลับมาอยู่กับแม่ หนูไม่เอาอะไรทั้งนั้น
แม่
ฝาก ดูแลหลานแทนแม่ด้วยนะ
แม่เกิดเลยแม่
ชมพู่ พี่เอาเคียร์โนตซองฟ้ากับซองม่วงอย่างละซองนะ แล้วค่อยหักเอากับเงินค่าแรงของพี่
หนูเห็นพี่ใช้เคลียร์โนตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มันใช้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีสิ ใช้สองตัวนี้คู่กันหน้าใสแล้วก็ไม่มีสิวด้วย
พี่เอาไปใช้เลย ร้านนี้ก็เหมือนร้านพี่นั่นแหละ
อย่าพูดอย่างนั้น ร้านนี้เป็นร้านของหนูนะ
แต่แม่ยกให้พี่นิวนะ
พี่ไม่สมควรได้อะไรจากแม่เลยสักอย่าง หนูต่างหากที่สมควรจะได้ เดี๋ยวพี่ไปเติมของต่อกันนะ
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมซื้อมิทีนครับ
เป็นจังไดเป็นสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับ เพิ่นมาไอ้บอกให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไมโลเขย่าก่อนดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย อืม แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินเขาว
ลูกลูกลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไรนี่
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่
เอาอีหลามาซื้อหยังพอก็แม่บ่มานำบ่
ป้าคะมีสไลด์ไหมคะ
เอากะมีอยู่ซอยที่อีหลาย่างเข้าไปหันเด้ก้มลงต่ำๆนี่ลืมนั่น
หนูหาไม่เจอ หนูเดินหลายรอบแล้ว
อีหลาย่างกลับไปเบิ่งหม่องเก่าน่ะไม่ลูกซอยเก่านั่นล่ะย่างขึ้นไป
ป้าคะพูดภาษากลางได้ไหมคะ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาลูกบ่าวมีทินบ่นี่พ่อแม่ก็เป็นคนอีสานสิมาเว้าไทยเอียงป้าเว้าบ่ได้ดอกไปย่างไปเบิ่งหม่องเก่าหั่น
แม่
เอาอีนี่หน่อยนี่แม่บ้านก็อยู่อีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่องโอ้เด็กน้อยซุมื้อนี่
แม่ ป้าแม่ค้าเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าเขาก็พูดภาษาอีสานเหมือนพ่อกับแม่นะลูก
ไม่เห็นพ่อกับแม่พูดเหมือนเขาเลย
พ่ออยากให้หนูพูดภาษากลางซัดกับพ่อ
พ่อกับแม่ก็เลยพูดแต่ภาษากลางกับหนูไงลูก
แล้วหนูจะฟังเขารู้เรื่องเหรอแม่
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะค่อยๆสอนหนูไปเองค่ะลูก
อ่ะไม่ต้องกินมากกินเบโลกับพ่อ
อืมอร่อยมาก อร่อยไหมพ่อ
อร่อยหวานมัน
ชมพู่ตื่นจะแปดโมงแล้ว
หนูไม่ไป
ไปไปได้ยังไงตื่นเดี๋ยวนี้นางลูกคนนี้นี่
ไม่ถ้าหนูไม่ได้เรียนว่ายน้ำหนูจะไม่ไปโรงเรียน
แกดูสภาพตอนนี้สิแม่จะหาเงินที่ไหนให้แกเรียนต้องจ่ายค่าห้องค่าเทอมแล้วก็ค่าเครื่องสำอางแกอีกมีเงินซื้อข้าวกินก็บุญเท่าไหร่แล้ว
หนูไม่อยากเกิดเป็นลูกแม่ จนก็จนบ้านก็ไม่มีอยู่แถมแม่เป็นแค่แม่บ้านอีกถ้าเลือกได้หนูจะไม่เกิดเป็นลูกแม่
เจ๊นกสวัสดีค่ะ
เอาว่าไงล่ะ
เออคือว่าคือ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เออคือ หนูว่าจะมาขอกู้เงินเจ๊นกสักสามหมื่นค่ะ
จะกู้ก็ต้องมีของมาค้ำประกันด้วยนะ
หนูไม่มีอะไรเลยค่ะเจ๊หนูมีแค่รถมอไซค์เก่าๆคันนึง
อืมมีมอไซค์ก็เอามอไซค์นั่นแหละ นับก่อนว่าแต่ว่าเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะ
เออคือลูกลูกสาวอยากเรียนว่ายน้ำค่ะ
จ่ายดอกให้มันตรงแล้วกัน
เอ้าน้องนิว
เอ้าพี่มิทินมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะคะ
พี่มาซ้อมกีฬาเนาะ
ช่วงนี้พี่มิทินซ้อมกีฬาหนักมากคงเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
พี่รำหมดแล้วนี่
อ๋อนิวมีอันนี้ค่ะ กันแดดมิซูมิพี่มิทินเอาไว้ไปทาก่อนเล่นกีฬานะคะตัวนี้เป็นสูตรเย็นทาแล้วเย็นสดชื่น
โอ้ ขอบคุณนะครับ
จ่ายเงินนะคะไม่ได้ให้ฟรี
นิว
อ้าวชมพู่
เอาน้องชมพู่
ทำไมถึงได้มาด้วยกัน
เจอน้องนิวที่หน้าโรงเรียนเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ทำไมถึงทำแบบนี้เธอก็รู้ว่าเราชอบพี่มิทีน
เธอเป็นอะไรเราก็แค่เดินมาด้วยกันเฉยๆ
ฉันไม่ชอบ
ชมพู่
เฮ้ยเป็นไรครับ
ชมพู่เราขอโทษชมพู่
คุณป้าเอ้าไหวไหมไปโรงพยาบาลไหมครับ
ป้าพร ป้าพรป้าพรเป็นอะไรคะพี่มิทิน
เป็นลมอ่ะ
แม่
ป้าพรคะไหวไหมหนูว่าไปหาหมอดีกว่าไหมคะ
ป้าแค่หน้ามืดนั่งพักแป๊บนึงก็หายแล้ว
ว่าแต่ทำไมเมื่อกี้เราถึงได้ยินชมพู่เรียกป้าพรว่าแม่ล่ะ
เราตกใจน่ะเราก็เลยอุทานออกไป ฉันไปก่อนนะวันนี้วันเกิดหมามีมีกินเลี้ยงที่บริษัท
ชมพู่เป็นลูกป้าพรพูดความจริงให้เถอะ
ว่าไงนะ
ไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่
เร็วๆแม่สายแล้ววันไหนก็ไม่ยอมตื่นเล่นแต่โทรศัพท์
ทำไมต้องไปโรงเรียนด้วยขี้เกียจจอดหน้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะแม่
ให้แม่เข้าไปส่งเลยทำไมต้องเดินไกล
คนก็รู้หมดสิว่าพาลงเป็นแม่หนู ไม่ใช่นะทำไมพี่มิทินพูดแบบนั้นแม่หนูเป็นเจ้าของธุรกิจนะไม่ใช่พาลง
พูดความจริงเถอะ ทำไมต้องโกหกคนอื่นด้วยอ่ะ
ทำไมพี่มิทินพูดแบบนี้ทำไมต้องใส่ร้ายหนูด้วยหนูไม่มีแม่จนแบบนี้นะ
หยุดเถอะชมพู่ ลูกเลิกโกหกเพื่อนๆได้แล้วที่จริงแล้วชมพู่เป็นลูกป้าเอง
แม่ทำไมพูดแบบนี้
ทำไมเธอต้องโกหกพวกเราด้วยล่ะชมพู่
เพราะฉันอายไงที่มีแม่จนๆเป็นแค่พาลงพวกเธอไม่เข้าใจฉันหรอก
เธอจะอายทำไมชมพู่ต่อให้แม่เธอจะเป็นใครอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอกนะเพราะยังไงเราก็คือเพื่อนกัน
มีแม่อยู่ด้วยโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีแม่อะ
อ่ะชมพู่เอาเงินไปเรียนว่ายน้ำนะลูก
แม่ไปเอาเงินมาจากไหน
แม่เอามอไซค์ไปจำนำเขามาเอาไปเรียนว่ายน้ำนะลูกนะ
แม่ แม่หนูขอโทษหนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วแม่หนูขอโทษนะหนูไม่เรียนแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกลูกแค่หนูเป็นเด็กดีแม่ก็ภูมิใจแล้ว
หนูรักแม่นะ
Happy Ending
เฮ้ยอะไรเนี่ย
lip oil ซอการ์ดไงอืมทาไหม
อืม ซึมซึ้นมาก
ไหนมาให้ป้าทาดูสิคนแก่ทาได้ไหม
ได้สิคะป้าพร
ยางรัดผมพวกนี้มันขายไม่ออก เดี๋ยวไปบอกให้ป้านกเซลล์เหลือสักเส้นละห้าบาทก็พอละมั้งเนี่ย
ซองละยี่สิบบาทเลยเหรอ มิน่าล่ะมันขายไม่ออก
ป้านกคะลดเหลือห้าบาทดีไหมคะมันขายไม่ออกอะค่ะ
โอ้ยยังไม่ต้องลดของไม่บูดไม่เน่าขายไปก่อน
อ๋อป้านกคะ
ว่าไงนิว
พอดีว่าอันนี้มันเหลือตั้งเยอะค่ะ
อืมแล้ว
ลดจากยี่สิบบาทเหลือสิบบาทดีไหมคะ
โอ้ยคนนั้นก็จะให้ลดคนนี้ก็จะให้ลดลองมาเป็นเจ้าของร้านแบบป้าสิแล้วจะลดไหม
ใช่แกไม่เป็นป้านกแกไม่รู้หรอก
ไม่ลดก็ได้ค่ะก็ให้มันเหลือเยอะๆแบบนี้แหละ
อุ้ยพี่พรสบู่กับเซรั่มตัวนี้แหละที่หนูอยากได้
อยากได้ก็ซื้อสิ
สองอันก็เก้าสิบแปดบาทแต่หนูมีตังค์แค่แปดสิบ
อีกสิบแปดบาทก็บอกให้เขาลดให้สิ
ใครจะมาลดให้ตั้งสิบแปดบาท
งั้นเราเอาไปคนละอย่าง
เท่าไหร่คะพี่
ห้าสิบเก้าค่ะ
หนูมีเงินแค่ห้าสิบบาทพี่ลดให้หนูได้ไหมคะ
เออ
ลดให้หนูหน่อยนะคะพี่เงินห้าสิบบาทนี้หนูสะสมมาตั้งนานกว่าจะได้
อืม ห้าสิบก็ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
สามสิบเก้าบาทค่ะ
อุ๊ยพี่มีเงินติดตัวมาแค่สามสิบบาทเองตังอยู่ในรถอีกเก้าบาทนะเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ
โอ้ย รถเขาจอดอยู่ไหนเนี่ยผ่านไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นเอามาให้อีก
น้องอันนี้กระปุกละสามสิบหรอ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นสินค้าลดราคา
สองกระปุกห้าสิบบาทได้ไหม
ไม่ได้ค่ะลูกค้าตัวนี้ก็ลดราคาเยอะแล้วนะคะ
น้องอันนี้ห้าสิบเก้าสองอันร้อยได้ไหม
ไม่ได้ลดแล้วค่ะ
น้องขวดแค่นี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยเหรอ
โอ้ลูกค้าเมื่อก่อนห้าร้อยเก้าสิบลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้านี่ไม่คุ้มเหรอคะ
ลดได้อีกสักร้อยไหมล่ะ
ลูกค้านี่ก็ลดเยอะแล้วนะคะจากห้าร้อยเก้าสิบ
โอ๊ยไม่เอาหรอกถ้าลดอีกสักร้อยหนึ่งจะเอาอยู่ อุ๊ย ยารัดผมเส้นละห้าบาทเองเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าพี่จะเอาเดี๋ยวหนูขายให้สามเส้นยี่สิบเอาไหมล่ะ
โอ้เอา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 สิ เอาสามเส้นยี่สิบไม่ต้องใส่ถุงนะ
สุดยอดเลยพี่